รุ่นนี้นะคะพี่เป็นชุดเดทนะคะพี่เป็นเดทผ้ายืดวุนเวฟค่ะเนื้อผ้าตัวนี้จะมีน้ำหนักนะคะพี่เนื้อผ้าทิ้งตัวผ้าตัวนี้ซักไม่ต้องรีดเลยค่ะพี่ใส่ได้ยาวๆเลยนะเนื้อผ้าไม่ย้วยเนื้อผ้าจะนุ่มยืดใส่สบายนะคะพี่ตัวนี้ ผ้าจะไม่มีซับในนะคะผ้าไม่ต้องรีดผ้าดีมากๆเลยตัวนี้นะคะพี่งานจะเป็นคอกลมแบบนี้นะคะพี่งานป้ายอย่างดีนะงานเป็นคอกลมนะคะพี่และลูกไม้ข้างหน้าแบบนี้นะคะพี่เนื้อผ้าดีมากเนื้อผ้านุ่มนะคะลูกไม้เนื้อไม่คันเนื้อไม่สากนะคะพี่แล้วก็มีซับในตรงลูกไม้ให้อย่างดีนะแขนนะคะพี่ใส่สบายนะคะตัวนี้งานเป็นของสาวอวบนะและชายกระโปรงก็อัดพีทให้อย่างดีสวยๆแบบนี้เลยค่ะพี่ส่วนด้านหลังนะคะพี่เป็นผ้ายืดวุนเวฟแบบนี้นะผ้านุ่มยืดใส่สบายนะคะพี่ด้านหลังนะเนื้อผ้าไม่มีซับในนะเนื้อผ้าไม่ต้องรีดนะคะพี่แล้วก็ชายกระโปรงก็อัดพีทให้อย่างดีค่ะด้านหน้าเป็นแบบนี้นะลูกไม้ผ้าดีมากๆรุ่นนี้อกหน้าผ้าห้าสิบนิ้วนะคะพี่ความยาวอยู่ที่สี่สิบเอ็ดนิ้วนะคะพี่แขนยาวสิบเอ็ดนิ้วนะตัวนี้แนะนำอกตั้งแต่สามสิบแปดขึ้นไปค่ะพี่ใส่สวยนะเป็น feel ใส่สบายๆนะคะพี่เป็น free size มีไซส์เดียวนะพิเศษนะคะพี่รุ่นนี้ให้พี่แค่สองห้าเก้าเท่านั้นพี่เอาไปแค่สองห้าเก้านะผ้าดีมากๆค่ะพี่ เป็นอัดพีชสวยๆเลยพี่ฟังสีที่พูดเป็นหลักนะคะพี่เวลาพี่สั่งพิมพ์ตามสีที่พูดนะคะขอคนเข้าใจนะเราไลฟ์อยู่กับแสงนะคะพี่สีอาจมีอ่อนมีเข้มกว่าในกล้องอยู่ที่แสงและอยู่ที่กล้องของพี่ขอคนเข้าใจนะคะเดี๋ยวเราจะมีรหัสไว้ตรงหัวตรงนี้ด้วยค่ะพี่เวลาพี่สั่งย้อนหลังนะพี่พิมพ์รหัสแล้วตามด้วยสีให้ด้วยพี่จะได้ของที่ตรงแบบเลยค่ะสำคัญอย่าลืมจำรหัสให้ได้นะคะพี่ถ้าพี่รับสีนี้นะพี่พิมพ์ว่าสีน้ำตาลทองนะคะพี่ลายสวยๆแบบนี้เลยค่ะให้แค่สองห้าเก้าเท่านั้นน้ำตาลทองนะคะพี่ มาสีต่อไปนะคะพี่ถ้าพี่รับตัวนี้นะพี่พิมพ์ว่าสีชมพูนะคะพี่มันเป็นชมพูตุ่นๆนะตัวนี้ขอเรียกชมพูค่ะ สีขาวนะคะพี่มั่นใจได้เลยนะตัวนี้ผ้าไม่บางนะคะพี่ดูซับในนะซับในเนื้อหนาให้อย่างดีเลยสีนี้จะเป็นสีขาวนะคะพี่ขายดีมากๆเลยค่ะ สีต่อไปนะคะพี่ถ้ารับตัวนี้นะพี่พิมพ์ว่าสีแดงนะคะเป็นแดงเลือดหมูนะคะพี่ตัวนี้นะ ถ้ารับตัวนี้นะคะพี่พี่พิมพ์ว่าสีส้มชานะคะพี่สำหรับแม่ค้ามันไม่เข้มเท่าส้มอิฐนะตัวนี้ขอเรียกส้มชาละกันนะคะพี่ให้แค่สองห้าเก้าเท่านั้นนะคะเท่านั้นนะคะ และสีต่อไปตัวนี้จะเป็นสีกรมนะคะถ้ารับตัวนี้พิมพ์สีกรมค่ะ ถ้ารับตัวนี้นะคะพี่พี่พิมพ์ว่าสีเขียวอมฟ้าหรือว่าจะเรียกเขียวมิ้นก็ได้นะตัวนี้นะคะ สีนี้จะเป็นสีเขียวขี้ม้านะคะพี่ถ้ารับตัวนี้พี่พิมพ์ว่าเขียวขี้ม้านะจะเป็นตัวนี้นะ สีต่อไปนะคะพี่ถ้ารับตัวนี้พี่พิมพ์ว่าสีดำนะคะดำขายดีอยู่แล้วนะตัวนี้นะ และสีสุดท้ายนะคะพี่ ถ้ารับตัวนี้พี่พิมพ์ว่าสีกะปินะคะพี่ให้พี่แค่สองห้าเก้าเท่านั้นค่ะพี่ค่าส่งยี่สิบเก้าบาทเหมาจ่ายเป็นแบบพร้อมโอนนะคะพี่จะรับกี่ตัวก็ไม่บวกเพิ่มนะรุ่นนี้นะคะพี่เป็นชุดเดทผ้าดีมากๆค่ะพี่ให้พี่แค่สองห้าเก้าเท่านั้นนะถ้ารับสีนี้พี่พิมพ์ว่าสีกะปินะคะพี่ ถ้ารับตัวนี้พี่พิมพ์ว่าสีกรมนะไอ้สีดำนะคะพี่ตัวนี้เป็นสีดำนะ สีต่อไปนะคะพี่ถ้ารับตัวนี้พี่พิมพ์ว่าเขียวขี้ม้านะตัวนี้จะเป็นเขียวขี้ม้าค่ะ ถ้ารับตัวนี้พี่พิมพ์ว่าสีเขียวมิ้นท์นะคะพี่เขียวอมฟ้านะตัวนี้ค่ะ สีนี้จะเป็นสีกรมนะคะพี่ถ้ารับตัวนี้พี่พิมพ์สีกรมนะ สีส้มชานะคะพี่ตัวนี้จะเป็นส้มชานะ ตัวนี้จะเป็นแดงเลือดหมูนะคะพี่ถ้ารับตัวนี้พิมพ์แดงเลือดหมูนะ สีขาวค่ะพี่ผ้าไม่บางนะคะพี่ทรงสวยมากๆเลยตัวนี้นะคะ ตัวนี้จะเรียกสีชมพูนะคะพี่เป็นชมพูตุ่นๆนะ และสีสุดท้ายนะคะพี่ถ้าพี่รับตัวนี้นะคะพี่พี่พิมพ์ว่าสีน้ำตาลทองนะคะพี่ลายสวยมากๆและผ้าดีมากๆตัวนี้นะคะพี่ให้พี่แค่สองห้าเก้าเท่านั้นค่ะพี่